โอเค ทุกคนเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นี่อยากจะบอกว่าเราอยู่ในบ้านตัวอย่างของเดอะมิราเคิลพลัสเศรษฐกิจคลองครุนะครับ และเป็นแบบบ้านแบบใหม่ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารีวิวตรงนี้เนี่ยจะให้ทุกคนได้ดูบ้านแบบตรงไปตรงมาที่สุดนะ มุมไหนเป็นแบบไหนผมจะอธิบายตามนั้นเลยนะ ไม่มีกั๊กเลยนะครับ พอเราเดินเข้ามาในตัวบ้านสิ่งที่เราต้องเจอก่อนนั่นก็คือโซนนี้นะครับ จริงๆมันเป็นโซนที่รวมหลาย ๆ อย่างไว้ แต่ว่าที่ปะกันก่อนเลยนี่คือโซนรับแขกนะครับ โซนรับแขกก็จะเป็นในส่วนของการวางโซฟาไว้ แล้วก็มีโต๊ะสำหรับอาจจะวางแก้วน้ำเวลาดูทีวีไปเนี่ยก็กินน้ำไปหรือว่าจะกินข้าวไปด้วยได้ ว่างั้นเถอะแล้วก็ตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะ ทำเป็น sideboard นะครับ ก็ไปซื้อ sideboard มาวางยาวๆแบบนี้ sideboard เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่า ถ้าดูจากสายตานะกระเบื้องเนี่ย60 60 120 2เมตร40นะครับแล้วก็สามารถที่จะวางทีวีได้คุณจะวาง 60 นิ้วก็ได้นะครับแล้วข้างบนเนี่ยคุณก็วางไปสิหนังสือกรอบรูปรูปครอบครัวก็วางไปนะครับอย่างที่บอกว่าไอ้ตรงพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกไงเป็นที่รวมกันนะครับพอเดินถัดออกมาจากในส่วนของตรงที่เป็นที่นั่งเล่นหรือโซนรับแขกแล้วเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเป็นที่รับประทานอาหารนะครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาวางโต๊ะ กับข้าว <laughs> เรียกโต๊ะกับข้าวดีกว่าโต๊ะอาหารแล้วกันนะครับ4ที่นั่งนะครับ4ที่นั่งแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าไอ้โต๊ะอาหารที่ผมเห็นอยู่ณตอนนี้นะมันเป็นโต๊ะอาหารที่ค่อนข้างใหญ่คืออะไรเวลาเรานั่งเนี่ย คือมันจะได้เต็มๆมากคือศอกไม่ติดกันบางทีอ่ะโต๊ะอาหารที่มันเล็กกว่านี้เวลานั่งปุ๊บไอ้ข้างๆก็ศอกติดกันกินอาหารก็ลำบากอีกแต่ตัวเนี้ยถือว่าใหญ่เลยนะครับอ่ะ ทีนี้ พอทานอาหารเสร็จปุ๊บอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาเอาโต๊ะทำงานมาวางไว้นะครับก็สามารถที่จะทำงานได้ต้องบอกกันก่อนว่าเนื่องจากบ้านตัวอย่างหลังนี้มันเป็นแปลงมุมนะครับมันก็เลยจะมีไอ้เจ้าหน้าต่างกับประตูที่ออกด้านข้างแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านแปลงมาตรฐานนะมันจะไม่มีนะครับก็สามารถที่จะวางโต๊ะอย่างนี้ได้เหมือนกันตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันกำแพงทึบเนี่ยคุณก็อาจจะวางกรอบรูปก็ได้เอารูปมาแขวนไว้ก็เพิ่มอรรถรสในการทำงานไปอีกทีหนึ่งนะฮะอ่ะ เดินมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันค่อนข้างโล่งนะครับค่อนข้างโล่งมันสามารถที่จะวางเป็นชั้นหนังสือได้อีกตัวหนึ่งหรือว่าจะเป็น partition กั้นก็ได้นะครับกั้นโซนระหว่าง โซนที่ใช้ชีวิตกับโซนห้องน้ำบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะห้องน้ำอยากจะมิดชิดหน่อยก็หาอะไรมากั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใต้บันไดนะครับห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำที่เอาไว้ขับถ่ายนะครับแล้วก็เอาไว้แบบล้างหน้าล้างมือนะครับก็จะมีสุขภัณฑ์ American Standard นะครับทั้งชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าแบบนี้นะฮะอ่ะทีนี้ พอเดินถัดเข้ามานะครับแน่นอนด้านหลังเนี่ย เขาก็จะตกแต่งเป็นครัวซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นบ้านเปล่าๆเขาก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับก็จะน่าจะมีระยะออกไปอีกประมาณสัก2 เมตรนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นครัวนะครับครอบครัวไหนอยู่กันประมาณสัก2 3 4 คนประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ครัวนี้เนี่ยสะดวกเลยเพราะว่าอะไรสิ่งที่เขาตกแต่งเนี่ย เอาเริ่มจากการทำอาหารก่อนนะครับเขาก็วางเคาน์เตอร์แนวยาวตัว I นะครับแบบนี้ไว้ซึ่งสังเกตไหมครับว่าเคาน์เตอร์พวกเนี้ยจริงๆมันสามารถใช้งานได้ครบเลยนะคุณจะวาง sink ฝัง sink แบบนี้ก็ได้และแน่นอนถ้าเกิดคุณจะผัดกับข้าวคุณก็ใช้เตาไฟฟ้าไปไม่ได้เดือดร้อนอะไรใช้เตาไฟฟ้าไปติด hood ก็ได้นะครับถ้าเกิดตรงนี้ไม่เอาก็ติด hood ไปดูดควันดูดกลิ่นออกไปนะครับแล้วก็วางไมโครเวฟก็ได้นะครับซึ่งพื้นที่เหลือๆเลยนะครับตรงนี้เขาสามารถที่จะวางตู้เย็นซึ่งตู้เย็นเนี่ยประมาณ 7.9 คิวนะอย่างที่บอกครอบครัว 2-3 คนแค่นี้ก็พอละนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่เหลือถ้าเป็นผมผมก็จะวางเครื่องซักผ้าไว้ นะครับเครื่องซักผ้าไว้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นมุมแบบเหมือนกับ เป็นคล้ายๆมุม laundry room อะอารมณ์ประมาณว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าใช้แล้วก็เอามาใส่ตะกร้านี้ไว้นะครับถ้าเกิดอันไหนที่ซักแล้วรอจะเก็บเข้าตู้ก็สามารถที่จะเอามาพับไว้ข้างบนนี้ก็ได้เป็นสต็อกนะฮะประมาณนี้ทีนี้ข้างล่างอ่ะจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างบนบ้างนะครับข้างบนเนี่ยอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด2ห้องนอนและ3ห้องน้ำเมื่อกี้เราเจอห้องน้ำหนึ่งแล้วใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันบ้างว่าน่าสนใจขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเลยผมขึ้นบันไดมานี่นะ แน่นมากคือจะบอกว่ามันไม่ก้องแก๊งอ่ะคือบันไดแข็งมากอ่ะ ซึ่งเข้าใจถ้าเกิดดูตรงนี้ผมรู้เลยว่ามันเป็นโครงสร้างมันเป็นปูนแล้วก็ top ด้วยไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะยาวนานทุกคนมั่นใจได้เรื่องของความคงทนแข็งแรงแน่นอนอ่ะขึ้นมาข้างบนละ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอน ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งก่อนนะครับก็จะมีตู้ circuit อะไรเขาว่าไปนะครับมันก็ไม่ได้สำคัญแล้วเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบ มันเด่นมากคือความโล่ง คือจากพื้นถึงเพดานเนี่ย คือสุดมือคือเอางี้ขอบประตูเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยโดยปกติมันก็น่าจะประมาณสัก2 เมตรใช่ไหมครับแต่ที่คุณเห็นคือมันเลยขอบประตูไปเกือบเมตรนะครับซึ่งก็ลองมาดูว่าตัวอย่างเองได้ว่ามันสูงจริงๆอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะฮะแล้วก็พอเดินเข้ามาตรงนี้ ห้องนอนแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูนี่คือห้องนอนที่เขาตกแต่งเป็นเหมือนกับให้เด็กอยู่นะครับเราจะเรียกห้องนอนหลังกับห้องนอนหน้าแล้วกันอันนี้ผมห้องนอนหลังห้องนอนหลังเนี่ยที่เขาตกแต่งเหมือนเป็นห้องของเด็กเพราะว่าเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นเตียงซึ่งเป็นไซส์ 3.5 นะ ในขณะเดียวกันเขาก็ทำออกแบบตกแต่งภายในให้มันมี2ชั้น เพิ่มในเรื่องของการใช้งานได้แบบคุ้มค่านะครับสมมุติบ้านไหนมีเด็ก2คนก็ห้องนี้อยู่เลยจบเลยนะครับซึ่งเขาก็สามารถ ปีนบันไดขึ้นไปนอนได้มันอารมณ์เหมือนคล้ายๆเขาเรียกไงนะเหมือนคอนโดใช่ไหมเหมือนคล้ายๆกับคอนโดแบบ สวยๆอะซึ่งผมเชื่อนะว่า90%เลยอะผมให้90%เลยเด็กที่เข้ามาในห้องนี้ต้องชอบห้องนี้แน่ๆนะครับแล้วเขาก็มีทีวีด้วยอะทีนี้ ในส่วนของห้องนอนเด็กเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันก็คือถ้าเป็นโครงการอื่นๆก็จะคือแค่นอน just แค่นอนแต่ว่าที่นี่เขามีห้องน้ำในตัวด้วยครับนี่ เขาสามารถที่จะเอาจริงๆนะมันเป็นการปลูกฝังให้ลูกเนี่ยดูแลห้องน้ำด้วยขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำตัวเองก็ได้นะครับห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับอาบน้ำได้เลยชำระล้างครบทุกอย่างด้วย American Standard สุขภัณฑ์คุณภาพเช่นเคยนะครับอันนี้คือห้องของเด็กนะต้องบอกแต่ว่าจริงๆไซส์ห้องนอนของที่โครงการเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันทีนี้เรามาดูอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งอยู่ด้านหน้าโซนด้านหน้าของบ้านบ้าง ห้องนอนเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นห้องนอนของผู้ใหญ่นะครับปกติบ้านอื่นก็จะมี master bedroom อย่างที่บอกแต่ว่า ห้องสองห้องนี้ค่อนข้างพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอารมณ์เหมือนคอนโดจริงเวลาคุณเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอคือแทนห้องน้ำก่อนเลยห้องน้ำในตัว นะครับห้องน้ำในตัวแยกส่วนเปียกส่วนแห้งใช้งานได้ครบคุ้มค่านะครับเอาแบบว่ากว้างๆแบบนี้เลยนะมีอาบน้ำก็ได้ทำทุกอย่างได้หมดในนี้นะครับแล้วก็ พอออกมาเห็นไหมมันเหมือนคอนโดไหมมันเหมือนอารมณ์แบบคอนโดที่มีห้องน้ำคล้ายๆห้องสตูดิโอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเตียงนะครับเตียงแบบ6ฟุตแบบนี้ก็วางไป แต่วิธีการดีไซน์ของเขาเขาวางเตียงชิดผนังไปด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งอ่ะจะเหลือพื้นที่แบบเยอะเลยนะครับเขาก็เลยตกแต่งเป็นลักษณะของตู้คล้ายๆกับตู้โต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็มีบิวตู้เป็นลักษณะของแบบเอาไว้วางหนังสือได้นะครับอันนี้ก็เป็นสตูเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไปจริงๆจะนั่งทำงานด้วยก็ได้หรือจะหย่อนใจกลางวันเนี่ยก็มานอนแบบคล้ายๆ sofa bed ริมหน้าต่างแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเขาจะวางเป็น sofa bed เอาไว้หย่อนใจอ่านหนังสือพักผ่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ด้วยที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับว่าห้องนอนของที่เนี่ยเขาจัดในเรื่องของ space ค่อนข้างกว้างนะครับเราก็จะเห็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะมีเหมือนกับเป็นระเบียงออกไป take view ได้อีกนิดหน่อยนะครับคือง่ายๆสรุปเลยว่ามันเหมือนเป็นคอนโดห้องนอนเหมือนเป็นคอนโดนะครับแต่ว่าก็จะมี2ห้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับอย่างที่ผมบอกว่าเหมาะกับครอบครัวที่อาจจะมีสมาชิกประมาณสัก3คนโดยประมาณ 3-4 คนอันนี้ได้คือห้องนี้ก็พ่อแม่นอนไปซะแล้วก็ห้องตรงนู้นก็เป็นลูกๆนอนนะครับก็ประมาณ4คนเนี่ยสบายๆทีนี้เมื่อกี้ ตอนนี้ฝนตกแล้วด้วย <laughs> ตอนนี้โปรดิวเซอร์หันไปมองฝนตกแล้วด้วยอ่ะโอเคเรามาพูดถึงในเรื่องของ location ทำเลกันบ้างนะครับโครงการเดอะมิราเคิลพลัสเศรษฐกิจคลองครุเนี่ยมายังไงได้บ้างวิ่งถนนพระราม2ขาออกเลยอยู่ใกล้กับตลาดทะเลไทยนะครับเราก็ไปวนตรงใต้สะพานตลาดทะเลไทยเข้าซอยที่มันจะมีซอยที่ชื่อว่าซอยสุชัยจะมีธนาคารกสิกรอยู่ด้านหน้าเข้าซอยมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เจอโครงการเองแล้วก็สามารถที่จะวิ่งออกเส้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ไปตีออกพระราม2ได้หรือถ้าเกิดจะแยก ไปเส้นเศรษฐกิจแล้วจะแยกซ้ายก็ไปบางปลาออกพุทธสาครจะไปบางคงบางแคอะไรก็ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าออกสะดวกมากนะครับแล้วรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการด้วยเพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้เซ็นทรัลมหาชัยด้วยนะครับแล้วก็มีปอโตชิโน่เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของห้างสรรพสินค้าการช้อปปิ้งก็สบายนะครับโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆก็มีหลายโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะฮะโอเคประมาณนี้น่าจะถูกใจสำหรับคนที่กำลังหาบ้านโซนมหาชัยสมุทรสาครแล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้คือวันที่2พฤศจิกายน 2564 นะครับราคาบ้านจะอยู่ประมาณ2ล้านกลางๆ2ล้านกลางๆเนี่ยใครซื้อได้ต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตีสักประมาณสัก 25,000 ขึ้นไปนะครับคุณมีเงินเดือนประมาณ 25,000 ขึ้นไปคุณซื้อบ้านหลังนี้ได้หรือถ้าเกิดคุณมีไม่ถึงคุณสามารถที่จะกู้ร่วมได้ประมาณ 3-4 คนอะไรก็ว่าไปก็แล้วแต่แบงค์นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาในเรื่องของการทำสินเชื่อกับทางแบงค์ได้กับทางโครงการนะครับประมาณนี้ครับโอเค จบรีวิวบ้านแบบนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็ เหนื่อยแล้วนะฮะเดี๋ยวโครงการหน้าเราจะไปเที่ยวที่โครงการไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับโครงการนี้ The Miracle Plus เศรษฐกิจคลองคุจบแต่เพียงเท่านี้วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามวันนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ